สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปชม ไฮ่มันเนาะครับมื้อนี้ ไปเบิ่งกันพี่น้องมื้อนี้ชานนท์เนาะครับเพิ่น ขุดมันพี่น้อง อ่า เดี๋ยวสมบัติ ดั้มซิ่งสิพาพี่พาน้องมาชมไฮ่ชมสวนมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวไปชมกันพี่น้อง เอามาชมกันเลยพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้โหแม่หัวมันแม่พี่น้อง นี่อยู่ดงแพงครับบ้านหนองแวงเฮานะครับ เป็น มันของชานนท์เนาะครับ อ่าผู้พ้นแลนศาสตร์ละพี่น้องผู้ลังคนก็สิบ่ฮู้จักเนาะครับชานนท์ นี่ครับให้มันเพิ่นอยู่ดงแพงนะครับ โอ้สุดยอดครับ โอ้จับอีหลีเลยนี่ พุ่นครับเพิ่นกำลังพากันขึ้นมันอยู่ทางพุ่นทางใต้อยู่พี่น้องที่หมองนี้ก็สิประมาณ หาไร่เนาะครับ ที่เพิ่น มาปลูกไว้นะครับผมเป็นผู้มายกรองให้เพิ่นแล้วครับนี่ โอ้หัวมันดีครับหัวมันดีปีนี้ราคาก็ดีพร้อมพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ ทางพี่เพิ่นเอารถขุดไว้เนาะครับเพิ่นบ่ทันได้ ดึงออกพี่น้อง เอารถอันนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปชมทางใต้หมองเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องพุ่น นะครับ เอาตามไปเบิ้งพี่น้อง อ่าหกคนเจ็ดคนพี่น้องวันนี้โอ้ย หัวมันยังมาโพดมาโพดแท้ เอารวยมือเดียวต้นนี่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเบิ้งเนี่ยขึ้นกากซากอยู่ ปลูกมันเด้อครับปลูกมันเด้อ
ใช่ดากผู้เก็บมันนะ
สุดยอดเลยครับปีนี้ราคาก็ดีครับมันก็หัวดีอีกต่างหาก แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เบิ่งเนี่ยเพิ่นเพิ่นลกขึ้นไว้เนาะครับ โอ้ งามคัก เลี้ยงใส่ลายอยู่ เท่าไดล่ะเดี๋ยวนี้สองบาทห้าสิบบ่ เออราคาดีเลยเนาะ
แข่งน้อยพวกบ่เป็นตะแบก
ห่วย เอากระสอบปานเลย บ่ได้จ้างเลยล่ะคนงานนี่ทีมงานครอบครัวเพิ่นครับ พ่อใหญ่ชานนท์
ครอบครัวคักๆละครอบครัว
ครอบครัว
บ่ได้จ้างไผเลย
เงินทองบ่รั่วไหลไปไส
ยายเฒ่าๆเจ็ดสิบปีก็มา
<laughs>
ไปติดตามแล้วสามร้อยยี่สิบห้าคน
วุ้ยขนาดเลยลูกหลาน เขาไปติดตามแล้วพะนะ
เออเดี๋ยวมาแรงข่อยอีก
<laughs> เมื่อนี้เพิ่นใส่รถไถเนาะครับ อ้าวใส่รถไถเป็น แอล สี่สิบเจ็ด นาะครับ อ่ารถ ของพ่อใหญ่มาแต่ทางไหนก็พ่อใหญ่บ้านโป่งบ่ พ่อใหญ่หยังครับนี่
เออรถไฟ
รถพอใส่เนาะครับทางบ้านโป่งนะครับ อ่า
เห็นหน้าข่อยแน่น่ะ
ใส่ได้เทละจักตันสี่ตันห้าตันได้บ่ บ่ถึงหรอกเนาะ สามตันกูกลัว แต่จักเที่ยวแล้วนี่ เที่ยวสองโอ้
มาทางที่ว่าสิอ้อมขึ้นเทิงอยู่หั่น
สุดยอดเลยโอ้หัวมันแม่ตัดอ่อนซ้อนคัก พ่อใหญ่ซานนท์ทั้งเฮ็ดทั้งยิ้มนี่เด้นี่ ทั้งเฮ็ดทั้งยิ้ม ยายยายก็ยังมาเนาะครับเบิ่งเนี่ยยายเรา
เจ็ดสิบกว่าปี
เจ็ดสิบกว่าแล้วเด้ครับ โอ้ ลูกหลานเป็นตามีกำลังใจเฮ็ดซอยเนาะพ่อใหญ่ซานนท์
ปูนน่ะเบิ่งนะพี่
คุณ <laughs> โอ้ปีนี้ ปีนี้รู้สึกว่าสิหัวสิดีก็สุปีอยู่มั่งนี่
บอกนะรถผมเนี่ยใช้ยกล่องว่าที่ไหน
มามามาพี่น้องมามาแบกมันนี่ เพิ่นรับสมัคร เพิ่นรับสมัครคนนั่นแบกมันอีกอยู่ว่าซั่น โอ้หัวนี่เอาไว้ท้ายๆในโซ่โซ่ เอามันเป็นหยังนี่ เอา อ่อนซ้อนครับหัวมันเพิ่น นะครับหัวหัวบ่ใหญ่ครับแต่ว่าดก ยกยก เออ เออ
จับขึ้นเลยตัวเงา
มาแยกขึ้นไปขวาง
เอาเสียวลงไปแม่ ลงลงลง ครับพี่ ไปยายใส่เอาลงแล้วนะ ลงเอาลง ตั้งแง่ ไปแล้วนะมา อีกคนเพื่อน
เมื่อยอยู่บ่ยาย
ยัง
เมื่อยบ่
บ่
บ่เมื่อยแล้วหัวมันงามปานนี้ หัวดกพร้อม
มันโดกเอาจะเลยบ่ใหญ่
อืม
บ่มีไอ้นี่แหละ
ยายว่าบ่เมื่อยว่าซั่น
บ่เมื่อย
ยายเห็นหัวมันแล้วบ่เมื่อยว่าซั่นหัวมันดกหลาย ดีใจน้ำลูกน้ำหลานแล้วเรา ฝนก็สิมาแล้วนี่ ยาวยาว เออ
เตรียมวัดไปท่านได้ถอนอยู่ ไปวัดป่าซะก่อน
เฮ้ย หัวมันไหมครับ เป็นหวีเป็นหวีอยู่ครับว่ามันกล้วย อืม ตาสั่งก็ซื้อต่างกันเนาะหม่องหนึ่งหม่องหนึ่งซื้อจังหนึ่งหม่องหนึ่งซื้อจังหนึ่ง ต่างกันหม่องละห้าตังสิบตัง
ไปน้ำโน่นผมบอกทั้งทั้งผมบอก มันกับเปแต่มองนั่นละมองแล้วค่อยเปน่ะ
โอ้บ่ต้องย่านรถไถก็มีอยู่ สองคันบุญ
อัดไปเลยตี อืม
ฟังพี่เลยเรือฟังพุ่น เอออะไรอยู่เสนอหรอ
พอแล้วขึ้นเพราะสามสิบนาที
<laughs> เอ้ยเบิ่ง หัวมันเพิ่นนะครับ ก็หัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องแต่ว่าหังดกครับ มื้อนี้สมบัติ ดั้มซิ่งกะ พาพี่พ่อน้องมาชม ให้มันเนาะครับมื้อนี้ มาเบิ่งหัวมันมาเบิ่ง ว่าหัวมันเพิ่นสิดีส่ำใดเนาะครับปีนี้ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็เข้าท่าของเพิ่นครับปีนี้ หัวดีอยู่พี่น้อง ทุกปีบ่หัวบ่ดีปานนี้ครับ ใส่รถไถเนาะครับ ลากใส่ ไปขายนี่ครับแถวนาเวียงเฮานี่แหละ บาทเก้าสิบห้าว่าซั่นพี่น้อง ก็ถือว่า ใครจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง ลงไว้ครับมั่นก็ได้ ช่วงว่างหันนี่สองบาทยี่สิบนะครับ บาทนี้ลงมาเหลือบาทเก้าสิบห้า เอาคลิปนี้ สมบัติ ดั้มซิ่งกับสีลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ละพี่น้องเดี๋ยวจัง พอกันไหมนะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ